ครับ วันนี้รถเกรดเดอร์ อบจ.เชียงราย เข้ามาทำงานในพื้นที่ตำบลขุนตาลแล้วครับ งานวันแรก เริ่มทำงานแล้วครับ อำเภอขุนตาล อบจ.เชียงราย วันนี้บรรยากาศดีครับ ครึ้มแดดครึ้มฝน วันหยุดเราไม่หยุดครับ ค่อยไปหยุดอีกทีสงกรานต์ครับ วันนี้วันที่ 6 เมษา เราไม่หยุด เรามาทำงานครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับ